สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวลาว หลังจากที่ทีมชาติลาวชุด U23 แพ้ให้กับทีมชาติไทยของเราที่มีแกนหลักมาจากทีมชาติไทยชุด U19 ไปด้วยสกอร์ 2-0 จากประตูของธีรศักดิ์ เผยพิมาย และก็ลูกจุดโทษของเกริกพล อาบรัมย์ ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาในรูปแบบนี้ แฟนบอลชาติคู่แข่งในเกมนี้ของเราอย่างชาวลาว เขาจะมีมุมมองหลังเกมแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มาตัดพ้อหลังเกมนัดนี้ว่า คิดไว้แล้วว่าต้องแพ้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เล่นกันได้ดีแล้ว แต่ยังสู้กับทีมชาติไทยไม่ได้ มันจะต้องมีทีของเราที่จะชนะไทยได้ ส่วนคนต่อมานี่ยังมองไปในแง่บวกว่า ถึงจะแพ้แต่ก็เห็นการพัฒนาของลาวที่ทำได้ดีมาก เล่นจนไทยหายใจไม่ทั่วท้อง ขอให้สมาพันธ์ฟุตบอลลาวรักษามาตรฐานนี้ไว้และพัฒนาต่อไป ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ถือว่าสู้กับไทยได้ดี ครองบอลได้ไม่เป็นรอง แต่การจบสกอร์และการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายยังขาดขาดเกินเกิน ถือว่าทำได้ดีแล้วพัฒนากันต่อไป หวังว่าจะได้เห็นชุดนี้ขึ้นชุดใหญ่กันทุกคน ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า มีโอกาสได้ลุ้นประตูจากไทยก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว อย่างน้อยก็ได้เชียร์แบบมีความหวัง ถ้านักกีฬาไม่ติดโควิดก็อาจจะไม่ผิดพลาดและก็เสียประตูง่ายกันแบบนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ให้กำลังใจว่า เล่นได้ดีแล้ว แบบนี้แพ้ก็ถือว่าสู้ได้ ถ้าเทียบกับทีมชาติไทยแล้วเรายังเป็นรองพวกเขา นักเตะของพวกเขาเล่นในลีกอยู่เป็นประจำ นักเตะเขามีความแข็งแกร่งกว่าเรา ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเชิงตัดพ้อด้วยว่า อยากจะได้เห็นลาวชนะไทยเป็นบุญตาสักครั้ง แต่ก็ไม่ได้เห็นสักที ให้ไทยได้เยาะเย้ยกันอยู่ต่อไป แต่ชุดนี้ก็ถือว่าดีกว่าชุดอื่นๆแล้ว เก็บประสบการณ์กันต่อไป สู้ๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นหลังความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยในแมตช์นี้ว่า การพัฒนามันคนละเกรดกัน บ้านเขาจริงจังกับเรื่องของอะคาเดมี่ แต่บ้านเราเอาใครมาเตะบ้างก็ไม่รู้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า การเล่นของลาวยังคงต่างจากไทยมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นต่อการแพ้ให้กับทีมชาติไทยที่มีตัวหลักมาจากทีมชุด U19 ว่า แพ้ให้กับเด็กน้อยมันเหมือนถูกตบที่กกหู ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงความพ่ายแพ้นี้ไว้อีกด้วยว่า ยิ่งโม้ไว้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งน่าอับอายมากเท่านั้น แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ทีมชาติไทยเนี่ยก็ไม่ได้เก่งนะ เพียงแต่ทีมชุดหลักของลาวนั้นติดโควิด เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยได้แต้มแบบฟลุกๆ ลาวนั้นเล่นดีกว่ามาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวด้วยว่า ทีมชาติลาวแพ้กับทีมชาติไทยแบบง่ายๆก็เพราะว่าทีมชาติลาวติดโควิดกันไปหลายคน ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ทีมชาติลาวติดโควิดกันไปหลายคนถ้าเป็นชุดที่เจอกับทีมชาติมาเลเซียมันก็ไม่แน่ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาบ่นเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่า ตัวหลักของลาวหายไปกว่าครึ่งทีมแพ้มันก็ไม่แปลกส่วนไทยนั้นไม่มีตัวที่ติดโควิดเลย รายการนี้มันสมควรถอนตัวกันให้หมดให้ไทยกับเขมรชิงกันไปเลยเพราะสองชาตินี้ไม่ติดโควิดกันเลยเขมรจัดการแข่งขันอย่างห่วยติดโควิดกันเป็นแถวจัดยังไงกัน ส่วนคนต่อมาก็มองผลงานของทีมชาติลาวในแมตช์นี้ว่าในสถานการณ์แบบนี้สามารถต่อกรกับทีมชาติไทยได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยแท็กติกก็วางกันมาได้ดีแต่สภาพร่างกายทีมของเรายังเป็นรองทีมไทยอยู่โดยรวมแล้วถือว่าทำได้ดีแล้ว ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มาคอมเมนต์ว่า ดีแล้วที่เราทำได้ขนาดนี้ดูรูปเกมแล้วมันก็สูสีกับทีมชาติไทยแต่ว่าเรามีอาการหมดแรงไม่คึกเหมือนกับตอนที่เจอกับมาเลเซียการเข้าบอลการครองบอลมีความผิดพลาดการส่งบอลก็ไม่ได้เปรียบถ้ามีผู้เล่นอย่างบุญพระจันทร์บุญกองสัก 3-4 คนเราก็สามารถชนะไทยได้ 3-0 อย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ทำกันได้ดีแล้วรูปเกมสู้ไทยได้สบายทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีเพราะว่าพื้นฐานในการดูแลนักเตะของสหพันธ์ฟุตบอลลาวเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่เพิ่งเข้ามายังทำกันได้ขนาดนี้บอกเลยว่าวงการฟุตบอลของเราจะพัฒนาขึ้นไวอย่างแน่นอนเพราะเมื่อเทียบกับไทยแล้วพื้นฐานสมาคมของพวกเขาดูแลนักเตะมาดีตลอดหลายสิบปีเพราะฉะนั้นสู้ได้แบบนี้ก็ดีแล้วในขณะที่คนต่อมานี้น่าจะมากล่าวถึงจังหวะที่ลาวนั้นเสียจุดโทษในเกมนี้จนนำไปสู่การเสียประตูที่2ว่า ถ้าเราไม่ใจร้อนก็คงแพ้กันแค่เพียงลูกเดียว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบ่นถึงจังหวะนี้ด้วยว่า ไม่น่าให้ไทยเลยลูกจุดโทษลูกนั้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่าที่จริงก็ไม่น่าเสียจุดโทษของลาวต่างหากที่น่าจะเป็นจุดโทษ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบ่นอีกด้วยว่า บุญพระจันทร์ล้มตีลังกา3ตลบไม่ได้จุดโทษน่าเห็นใจแทน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อถึงจังหวะนี้อีกด้วยว่า กรรมการในบ้านเขาหรือไงลาวน่าที่จะได้จุดโทษแต่ก็ไม่ให้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า กองเชียร์ไทยอย่าเพิ่งคิดว่าทีมของตัวเองเก่งกันเลยยิงลูกแรกได้ก็เพราะฟลุกลูกที่2ได้ลูกโทษภูมิใจกันมากหรืออย่างไร ยิงประตูลาวแบบจะแจ้งไม่ได้สักลูกเลย ไปย้อนดูกันก็ได้ ทีมไทยเป็นแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นไหนกันแล้ว แต่จากตรงนี้แฟนบอลลาวคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งครับว่า การเสียจุดโทษก็คือเสีย มันหมายถึงรูปเกมการเล่นที่มันไม่ได้เป็นไปตามแผน ส่วนคำว่าลูกฟลุกนั้นมันก็หมายถึงเกมของเรามันอ่อน แพ้ก็คือแพ้ เราต้องยอมรับความจริง ไม่ใช่ร้องเพลงไม่ดีแล้วไปโทษปี่โทษกลอง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตำหนิการจัดตัวผู้เล่นและก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นของโค้ชที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของทีมชาติลาวในแมตช์นี้ว่า เราเล่นกันได้ดีแต่ว่าไม่เพียงพอ ทีมชาติลาวควรให้เบอร์ 9 ได้ลงเล่นนานหน่อย แต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนตัว ไม่ได้ดูเบอร์ 23 เล่นหรือไง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ถ้าทิพจันทร์ลงไวกว่านี้จะต้องมีโอกาสได้ประตู ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า การเปลี่ยนตัวมันช้ามาก เบอร์ 23 เล่นยากมาก ทิพจันทร์ลงมายังมีโอกาส แต่ก็สู้ต่อไป ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า ถ้าทิพจันทร์เปลี่ยนลงมาแทนอนุสิทธิ์ได้เร็วกว่านี้ก็น่าที่จะได้สักหนึ่งประตู หรือไม่ก็อาจจะเสมอเลยก็เป็นไปได้ ไม่ได้บูลลี่ แต่มันเป็นเรื่องจริง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองบางส่วนของแฟนลูกหนังชาวลาวหลังเกมรอบรองชนะเลิศในแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ โดยการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนั้น ทีมชาติไทยของเราจะโคจรมาพบกับทีมชาติเวียดนามอีกครั้ง หลังจากที่ทัพดาวทองดวลจุดโทษเอาชนะทีมชาติติมอร์ได้ในรอบรองชนะเลิศหลังจากที่เสมอกันในเวลา โดยจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ยังไงก็รอเชียร์ทัพช้างศึกจูเนียร์ของเราให้ล้างตาได้สำเร็จในแมตช์นี้กันด้วยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ